พี่แม่เอาเก้าอี้เล็กๆมาด้วยเก้าอี้เล็กๆอ่ะ อะไร สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วบ้างวันนี้ฉากแบบแปลกๆนิดนึงนะพี่ <laughs> มาไลฟ์อีกโกดังหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วเช็คคอมเมนต์ให้แค่หน่อย กดหนึ่งมาคุณพี่กดหนึ่งมา วันนี้จัดสเวตเตอร์ฮูดเก้าอี้เล็กเอามายังเก้าอี้เล็กๆเอามานั่งตัดอะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งเลยคุณพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่พัชรินพี่ฟาริดาสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วมาพี่เช็คคอมเมนต์กันหน่อย อ่าวันนี้เราจะมีแบบ นางแบบนะคะ เธอตัดให้นะคะอ่าเชิญเลยค่ะ วันนี้นั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาไลฟ์ที่โกดังอีกที่หนึ่งเนาะ ติดกันนี่แหละพี่ <laughs> ฝั่งโน้นแบบเสียงดังวันนี้เราก็เลยมาไลฟ์ฝั่งนี้นะคะ
รู้ว่าเราก่อสร้าง
<laughs> ก่อร่างสร้างตัวเออเราก็จะมาไลฟ์โกดังนี้ให้ พี่ๆทุกคน ไปรีเท็กซ์นะคะ สเวตเตอร์ฮูด ว้าว ใครเป็นสาวก เอฟ ซี สเวตเตอร์ฮู้ดนะคะรู้จักแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ป้ายรีเทคอ่าวันนี้เรามาชมกันเลย ใครจะรับรีวิวพิมพ์รับได้เลยนะคะพี่ภาพภาพชัดไหมคะลูกค้าจ๋าภาพชัดไหมคะพี่จ๋า
อเมริกัน
American Eagle ภาพชัดไม่ชัดบอกค่ะหน่อยนะพี่พิมพ์บอกกันได้เลยนะคะ
ผ้ามันค่อนข้างสะอาดด้วยลูกค้ารุ่นนี้นะคะ แต่จริงทุกป้ายแหละที่โกดังเราขายอ่ะดีหมด
ว้าวแคนาดาน้องเป็นแคนาดา
อืม รับรับ อ๋อชาร์จดินึกว่ารับ อ่ะโอเค
ชัดใช่ไหมคุณพี่ภาพชัดเนาะวันนี้ไม่ได้ต่อ
ดู
Wi-Fi นะคะ
ดูความสดของผ้านะคะ
ใครจะรับพิมพ์รับได้เลย สามพันสามร้อย บาทนะคะรีวิวส่งฟรีพี่เจนเอาเครื่องนี้ต่อก็ได้
เนี่ยพี่เนื้อผ้าดีนะคะ ผ้าสด อ้าวรีบอกเฉย อ๋อ รีบอก
รีบอกสีชมพูหวานแหววไม่พอจ้าไนกี้
อืม
ไนกี้บิ๊กนะจ๊ะตัวนี้ ไม่ต้องก็ได้พี่เจ ได้ไหมต่อได้ไหม
โอ้โห เป็นเป็นไนกี้เป็น
เดี๋ยวฉันรูดซิปก่อน
big logo แล้วก็ลายพราง
อุ๊ย อุ๊ย
อ่ารับมีคนรับมาแล้ว
ได้เลยจะบอกว่า ลดจังเลยอ่ะเธอ อุ๊ยสีนี้เหมาะกับฉัน
ตัวนี้สวยเวอร์วังอลังการแชมเปี้ยน
ยู เอส เอ ด้วยนะ
ใช่ เพราะว่านางเป็นแบบโลโก้แบบ origi เลยนะแบบ ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็นแบรนด์นี้อ่ะ
Original Original โอ้ย แยกไว้เลย ไม่พอ Nike Big Logo เธอมา เอามือเธอมา โอ้โห my gosh oh my gosh
เข้ามือฉันเหรอ
ใช่
<laughs>
เฮ้ย
queen queen queen
อะไรอ่ะเธอ
ใส่แล้วเป็น queen
เธอเอามือมาอีกรอบสิโอ้โหยแวนแวน
โอ้ย
big logo อีกแล้วใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงซิปสวมรวมกันนะคะ
สภาพโอเคเลยพี่ ดูได้เลยนะคะ รีบสั่งเลยนะ ราคาแบบตอนนี้กำลังดีอยู่
<laughs> ราคาดีนะคะช่วงนี้ <laughs> รีบซื้อเลยค่ะ นั่นน่ะพี่เจมส์ต่อ
เนี่ย ปักนะคะ แล้วดูสีสดสด
กระสอบรีวิวขายแล้ว ลูกค้าบอกไม่ทันคุณพี่มินิมินิคุณพี่มินิจอย สั่งใหม่เลยจ้ะลูกใหม่ได้เลยนะคะ
วันนี้ออกเยอะมากนะ ขอบอกคำเนื้อคือคำเดียวเลย
จะบอกเลยราคาดีทุกปีนะคะ ราคาขึ้นทุกปีเสื้อกันหนาวแต่จะบอกนิดนึงใครซื้อก่อนรวยก่อนพี่ใครขายก่อนรวยก่อนนะคะงานสเวตเตอร์เนี่ย ลงขีดหนึ่งงานสเวตเตอร์เนี่ยเป็นช่วงเวลากอบโกยของลูกค้าหลายๆคนเลยคุณพี่ เพื่อนน่ะอันเนี้ยพูดจากประสบการณ์ที่เราเห็นเพื่อนเราไงเธอเน็ตไอดอลน่ะ
อืม
นางไลฟ์สดจนนางมีเงินเก็บซื้อบ้าน นางมาเอาทีกี่ลูก
มี หลายแสนเลยอะ
เออ
เออ
ลูกนึงนางได้กำไรเป็นหมื่นแล้วคือแบบนางสวยไงนางสวยแล้วนางใส่อะไรใครก็อยากเอฟอะพี่
คนสวย ของก็สวย
ใช่ แล้วของดีเขาเอาไปซักรีดก่อนนะ
อืม
มันไปจ้างซักรีดก่อน <laughs> เออแต่ตอนแรกเขาซักเองแต่มันไม่ไหวพอเริ่มขายดีขึ้นดีขึ้นอ่ะมาเอาทีห้าลูกอย่างเงี้ย
อืม
ส่งซักหมดเลย ลูกนี้สวยสวยคล้ายๆกันงานออกสไตล์เดียวกันเลย
น้องน่ารัก อ๋อ น้องเป็นแบบข้างหลังก็หันหลังข้างหน้าน้องหันหน้า เก๋วะ
<laughs> ข้างหลังก็เป็นตูดด้วย
เออ ข้างหลังตัว แต่
เดี๋ยวมันมีเพลงไอ้นี่
ใครจะสั่งรีบสั่งเลยลูกค้า ตอนนี้กำลังแบบ กำลังเริ่มเย็นหรือเปล่าวะ
อืม
ต่างจังหวัดอะ
เดี๋ยว เธอฟังเพลงนี่
ไม่ญาติอะญาติญาติอยู่ต่างจังหวัดไง เขาบอกว่าอากาศมันเย็นแล้วที่นู่น
โอ้ยหลายหลายจังหวัดเริ่มเย็นแล้วนะ
น้อง เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ พี่ดูความสี ผ้าดีปะ เลิศ
เพลงอะไรวะ เพลงนี่ป่าวะ
เพลงเดียวกันฝั่งนู้นเลย
อ๋อนี่ไง แปซ่า <laughs> นิกกี้มันเปิด เขาบอกกำลังฮิตนะเนี่ยเราลองเปิดฟังบ้าง
แก๊ปแก๊ปพี่ แก๊ปข้างในเป็นบุ บุนวม
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อุ้ยป้ายห้อยอยู่เลย
สีสดดีอ่ะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากวิจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ซูยอกซูยอก อันนี้ก็เป็นบุ
อืม อ่าขับรถดีแล้ว
อ่าดีค่ะ
กลับแล้วเหรอ อ๋อ ฝนตก
เกินเดี๋ยวนั่นแหละโดนลิขสิทธิ์
โอนาวี
ไปแล้วมั้งน่าจะครึ่งเพลงแล้วนะเมื่อกี้
อืม
แปะสะแปะสะแปะสะปลาช่อน
แปลว่าแบบ ฉันรวยมาก อย่ามาเสือกว่าฉันจะใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาอะไรวะ
ภาษาเพลงแรปเขา
โอ้ เข้าไม่ถึง
เออ เห็นนิกกี้กับนี่ไงดาว ติ๊กต็อก เลยเขาเต้นให้ฟัง
อุ้ย เท่จังตัวนี้ ผ้าดีพี่จ๋า
ใครจะสั่งสั่งได้เลยงานขายดีเลยช่วงนี้ เอช แอนด์ เอ็ม โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ
มามามาดูดีใหญ่แค่ไหน
้
โอ้โหเนี่ย big logo บางคนแยกทำราคาได้ดีนะคะ ลั่นจุงวันนี้พี่เมฆนะเว้ย ไม่เรื่องแล้วเนี่ย อุ้ยเนี่ย บางตัวไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นะพี่แค่ลายสวยๆสกรีนสวยๆก็ทำราคาได้แล้ว Umbro นี่ Umbro big logo น้องมี Victoria's Secret ด้วยจ้า Victoria's Secret เป็นแบรนด์ที่แบบสาวๆ ทุกคนต้องรู้จักนะ อะไรเนี่ยโอ้โห
เอชแอนด์ เอ็ม
เนี่ยผ้านอกนะคะค่าเขาจะดีพี่ฟ็อกค่ะ ฟ็อกตัวนี้แบบโอ้โหเธอ
อืม
โคตรสวยเลยอ่ะ
โลโก้สวย
ฟ็อก
บอส
เบอร์สตัน
อย่างนี้ก็น่ารักนะ แบบเป็นปักอะพี่ ใครตามหาสเวตเตอร์รีบเลย รีบสั่งเลย หลายๆคนเขาขายกันดีกันแบบ โอ้โหเนาะ
ตุน ลูกค้าประจำสั่งจองไว้อีกสิบ ตุนไว้เพราะเขารู้ราคาขึ้นทุกปีนะคะ
อุ้ยอะไรเนี่ยซุปเปอร์ไดไม่ใช่
อะไรอะ ใช่ปะ ใช่
ไม่ลูกค้าเธอเหรอ ลูกค้าเธอสั่งสิบเหรอ หรอ
อ้วนไง
ไม่ลูกค้าฉันก็สั่งสิบเหมือนกัน
โอ้โห
ในไลน์ใช่ไหม เมื่อกี้ฉันเพิ่งรวมยอดให้ลูกค้าไปสิบก้อน
ใครวะ
เอช แอนด์ เอ็ม
ในไลน์เหรอ
ไม่ในเพจ
ในไลน์พี่อ้วนอีกสิบ
ใช่ ฉันสั่งโหฉัน รวมยอดในเพจไปสิบ
ในเพจสิบในไลน์อีกสิบ
ลูกค้าจองกันหนาแน่น
แล้วก็ลูกค้าอีกคนหนึ่ง
Not Face
อีกคนหนึ่งก็สั่งอีกห้าไปหนีเลย
อืม
The North Face อุ้ยเขาแอบเข้ามาดูหรือเปล่าเนี่ย แอบนินทา <laughs> North Face เอามาเลยจ้ะ
โอนาวีคือ สั่งตุนกันแล้วอ่ะลูกค้า
พี่คือมันเป็นงานแบบเป็นช่วง high season อ่ะเขาเรียกว่าหน้ามันอ่ะถึงหน้ามันแล้วที่จะต้องขายอ่ะ ทุกปีอ่ะผ้ามือสองคือแบบ คือมันเป็นช่วงที่ทำราคาได้ทุกคนขายได้ขายดีต่างจังหวัดเริ่มเย็นนะคะ เดี๋ยวมันจะ peak ๆเลยนะเดือนสิบเอ็ด
ซี เค
สองเดือนนะสิบสิบเอ็ด สิบสิบเอ็ดนี่คือแบบอือหือ ทั้งทั้งไทยทั้งนอกนี่ตุนกันแล้วนะคะ
โอนาวี
โอนาวีบิ๊กเผื่อมีคนชอบโอนาวี
เฮอเล่
หรือว่าเขาจะเริ่มรู้ตัวเขาเลยเริ่มเบาลงแล้ววะแต่เราอยู่ไกลไปปะ
ไม่หรอกขนมันหยุดขนมันเบาแล้วไงเสียงมันก็เลยเบา โอ้ เสียงมันเลยเบาแล้วไง เขาไม่มีใครบอกเขาหรอว่า อ๋อ เอช แอนด์ เอ็ม
ป้ายรีเทคค่ะสวัสดีค่ะพี่ธนพรเป็นยังไงบ้าง คุณพี่หายดีหรือยัง
ลาวานิลา ลั่นนะเนี่ยลูกนี้ว่าฉันต้อง
เธออะไรอ่ะ เธอเอามือเธอมาสิ โอ้ my gosh ป้ายนี้แจ่มแจ่มทุกป้ายอ่ะพี่โกดังเราขายป้ายเนี่ยแจ่มทุกป้าย
นู่นเลยสามสามนี่ไปทับไปเลยไหม เออ ชมชม
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าลูกเนี้ยออกอะไรบ้าง รีวิวหัวด้วยครับแอดมินนี่ไงคุณพี่กำลังรีวิวให้เลยใจเย็นๆเวลาเราเปิดอะถ้าเรามีเวลานะคะเราจะให้ดูว่าลูกนึงอะออกประมาณไหนนะคะ
ก็แล้วแต่ลูกนะ
แล้วแต่ลูกออกมากออกน้อย วันนี้ไปโรงพยาบาลฉีดยาเข้าเส้นร้องเหมือนโดนเชือดนะ คนนั่งรอวิ่งมาพี่รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่
มองไม่เห็น
สุขภาพเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งเนาะของเด็กมีนะสเวตเตอร์เด็กมีนะ
อืม โอ้โห
เธอ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยว่าลูกเนี่ยออกแบบ เจ้าของอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เจ้าของอยู่หรือเปล่า
ของค่ะอยู่ไหมคะถ้าไม่อยู่ก็
มีคนรอเยอะนะคะ
ไม่โอนไหม เอา ล็อก เร็วคนที่มาข้างบน อ่ะนะคะ เร็วไปอะไรอย่างเงี้ย
หน้ามืดเหรอ
นอนน้อย นอนน้อยตามสมอง อยากรู้ว่ากูนอนน้อยหรือเปล่า แต่กูไม่ได้นอนน้อยนะกูก็รู้ว่า แต่มันแมวมันปลุกกู ว่าแมวปล่อย กูว่าแมวกูจะเอาไปนอนข้างนอกแล้ว เอาตรงพี่แคนอะอะไร เอาแมวไปนอนข้างนอกแล้วดีกว่า
โอ้โห อยู่ครับ <laughs> อยากดูของเด็กของเด็กเอามาปะเปิดเลยแล้วกันเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวสเวตเตอร์เด็กคลิปต่อไปเดี๋ยวโปรโมชั่นให้เลยป้ายนี้เลยนะป้ายรีเทคเลยนะ
ป้ายเดียวกันด้วยนะ ประเด็นคือป้ายเดียวกัน
ได้มาแค่ห้าลูกนะคะ รีบได้รีบนะอ่ะรอบนี้เวอร์ชั่นผู้ใหญ่ ว้าว อันนี้เราคัดเฉพาะแบรนด์แบบว่าโลโก้ใหญ่ๆมาให้ดูนะคะ ว่าได้ประมาณไหนบ้างนะพี่
พวกไอ้เนี่ยไม่ได้เอานะ พวกเอช
ไอตัวเล็กๆ
แอนด์เอ็ม แบบ
ไม่ได้เอามาดูเนาะ อันนี้ not face
Victoria เอช แอนด์ เอ็ม อะไรพวกนั้นไม่ได้เอา เอาแต่
เอาแต่ big big มาให้ลูกค้าชมเลย หัวหัวอะ ใครสนใจอยากซื้อไปลุ้นเองมันๆนะคะ แคปหน้าจอเลยพี่ สามพันสามร้อย บาทนะคะ